ตัวเมนด้าถึงได้ส่งออกครับเขาบอกว่าเขาถูกจริตว่าเธอมีเสน่ห์
จริงเหรอคะ คือต้องบอกว่าเชลอะตอนประกวดแกรนด์ไทยเชลก็ตั้งใจว่าจะเป็นตัวของตัวเองมากๆในการประกวด
อืม
ทีเนี้ยค่ะ ตอนที่เชลรู้ว่าเป็น Miss Supra ใช่ไหมคะ เชลก็ไปอ่านคอนเซ็ปต์ของเวทีแล้วรู้สึกว่าสิ่งที่เขาชอบเลยก็คือการเป็นตัวของตัวเองเช่นเดียวกันแต่ทำเป็นตัวของตัวเองแล้วทำอะไรเพื่อสังคมต่อ อันเนี้ยค่ะ เชลเลยมองว่าคอนเซ็ปต์เวทีตรงกับเรา เราก็เลยตบปากรับคำกับผู้ใหญ่ด้วยว่า คิดว่าถ้าเป็นเวทีเราน่าจะทำได้ดีเหมือนกัน แล้วพี่ด้าเองก็คงเห็นถึงความแบบเป็นจริตเรา ก็คิดว่าน่าจะพอไปสู้ได้อยู่แบบนี้ค่ะ
เอ้ย
ถามความรู้สึกไหนด้วย
ไหนด้วยเป็นไงบ้าง
ไหนรู้สึกยังไงบ้างพอได้เป็นตัวแทนครับ
ครับ ก็รู้สึกดีใจนะครับดีใจมากๆที่ได้รับโอกาสในครั้งนี้ในเหมือนเชลเลยครับที่เรารู้สึกว่าเราปิดเราอิ่มตัวกับการประกวดไปแล้วแต่กลายเป็นว่าพอผู้ใหญ่ทักมามันเหมือนจุดประกายเราอีกครั้งหนึ่งรวมถึงการ
ค่ะ ค่ะ
support จากพี่ๆด้วยครับมันจุดประกายในตัวไนท์อีกครั้งหนึ่งแล้วรู้สึกว่าไนท์อยากจะทำเต็มที่เขาไม่ได้ถามเลยครับว่าเราพร้อมไหมเขาถามว่าเราอยากไปไหม
ค่ะ ค่ะ ใช่
คำว่าอยากเนี่ยมันทำให้เรารู้สึกว่า
ค่ะ
มีไฟเหรอ
ใช่มีไฟเราก็กระหายมันอีกครั้งหนึ่งครับ
แต่คุณไนท์ก็เหมือนว่าเคยประกวดที่เวทีนี้มาก่อน
นี่
ใช่ครับผม
แล้วเป็นยังไงบ้างครับความสำเร็จมันเกิดขึ้นกับเราแล้วอะไรอย่างเงี้ยได้เป็นตัวแทนประเทศไทยด้วย
โอ้มันแบบมันตื้นตันวันแรกยังถามตัวเองอยู่เลยว่า
ค่ะ
มันใช่เราจริงๆหรือเปล่า
อืม
แล้วเหมือนเชลที่ก็ถามตัวเองว่ามันใช่เราจริงๆเหรอเนี่ยถึงขั้นต้อง
ใช่ค่ะ ใช่เราไหมนะ
confirm กับทีมว่าเลือกผมจริงๆใช่ไหมครับผมจะได้ลางานเลยอะไรเงี้ย
โอ้
เพราะเป็นการลางานที่ด่วนมากครับ
คิดว่า เอาทานที่อื่นนะ
พอได้รับเรื่องแล้วทั้งคู่กดดันไหมคะ
จริงๆค่ะเชลนะคะตอนแรกอะเชลตอนที่คุยเสร็จอะค่ะยังไม่กดดันเลย
อืม
เพราะว่าบอสค่อนข้างแบบ บอกเชลว่าให้เชลแบบสบายๆเป็นตัวของตัวเองได้เลย แต่ว่าพอหลังจากที่เราเริ่มมีข่าวไปอะค่ะ
เออ
พอเริ่มกดดันละ
มีดราม่าใช่ไหมครับ
ด้วยความที่แบบว่ามีสายสะพายไทยแลนด์ด้วยล่ะค่ะ แล้วเราก็เพิ่งได้เข้ามาสู่วงการนางงามอะค่ะเชลอาจจะไม่รู้ว่าความกดดันตรงนี้มันมากน้อยแค่ไหน แต่ตอนนี้ค่ะก็กำลังเรียนรู้ไปพร้อมๆกับทุกคนนะคะ ก็นางงามมือใหม่ค่ะ แต่บอกเลยว่า performance ไม่ใหม่ค่ะ
เอ้ย
ยังกดดันอยู่ไหมเชียวเพราะก่อนหน้านี้เรามีดราม่าเกิดขึ้นมาเรื่องการแบบว่าเราไม่ตรง taste กับเวทีซุปเปอร์
แม่ลองดูใหม่
เอ้
คือตอนแกรนด์ไทยอะค่ะอาจจะพอกตัวขาวไปนิดนึงนะคะ
ย
แต่ว่าเป็น Supra เนี่ยจริงๆต้องบอกว่า taste ของคนมงแต่ละปีของ Supra ค่ะเท่าที่เชลดูคือเขาไม่ได้มี taste ตายตัวค่ะ แล้วก็เชลรู้สึกว่า แต่ละปีเขามีจุดที่มันแตกต่างกัน ซึ่งเราก็ต้องไปดูว่าอย่างปีนี้เราจะตรงโจทย์ตอบโจทย์เขาไหมด้วยค่ะ เชลก็จริงๆไม่ได้ซีเรียสกับว่าตรง taste ไม่ตรง taste นะคะ จริงๆเครียดกับการที่ว่าอยากจะ represent Thailand ให้ออกมาดีที่สุดมากกว่าค่ะ
พอมีเสียงวิจารณ์แล้วแบบเราไม่ตรง taste คำนี้มันทิ่มแทงใจหรือกำลังใจเรายังไงบ้าง
ค่ะ แม่จริงๆบ้านหนูดีใจ ดีไม่บอกว่าหนูไม่สวย
อ๋อ
จริง คือบอกว่าไม่ตรง taste ไม่เท่าไหร่ ถ้าบอกไม่สวยเนี่ยเครียดอยู่
อืม
แต่พอบอกไม่ตรง taste ยังเข้าใจได้ค่ะ เข้าใจได้เพราะแต่ละเวทีมีความสวยแบบเอ้ยหรือว่า taste แตกต่างกันอย่างเงี้ยค่ะ
แสดงว่าไม่ได้บั่นทอนเรื่องของความมั่นใจของเราลงเลยใช่ไหมคะ
ค่ะ ค่ะ ไม่ได้บั่นทอนค่ะ เพียงแต่ว่าเรากดดันตัวเองอยู่แล้วเนาะ แล้วก็อยากให้เหมือนทุกคนที่เชียร์ค่ะ เชียร์สายสะพายไทยแลนด์ แล้วก็สิ่งที่เชลตั้งใจคืออยากทำให้เต็มที่ที่สุดมากกว่าค่ะ
ตัวไนท์เองก็เหมือนจะมีวิจารณ์ในแง่ลบว่าเราเหมือนว่าแบบว่าอายุอะไรอย่างเงี้ยมันค่อนข้างจะอะไรเงี้ยเรารู้สึกยังไงบ้างครับ
ตอนแรกนะครับในกดดันอย่างเดียวคือเรื่องเวลาครับแต่ว่าพอโดนวิจารณ์อะไรออกไปเรารู้สึกว่าเราทำให้เต็มที่ทำทุกวันอย่างเต็มที่ดีกว่าเรามีความแบบจากอาชีพที่นายทำอะครับมันมีความ
ค่ะ
nice ความ kind อยู่แล้วเชื่อว่าเราเอาสิ่งนี้เข้าไปสู้ครับเรื่อง taste นายมองว่ามันปรับเปลี่ยนได้
ค่ะ
อยู่ที่ว่าเราจะเอาชนะใจเขาได้หรือเปล่า
นี่ใช่
แสดงว่าความหวังไปพร้อมความหวังใช่ไหมเสียง
ค่ะ
ใช่ครับ
วิจารณ์ไม่ได้มีผลกับสิ่งที่เราจะไปทำ
ค่ะต้องเนาะ
มันยิ่งทำให้เราต้อง up เนาะ
up ตัวเองคือต้องบอกว่าการประกวดนางงามอะเชียวมองว่ามันเป็นการพิสูจน์ตัวเองอยู่ตลอดอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ตอนนี้มันเหมือนกับว่าเราต้องไปพิสูจตัวเองใหม่อีกในเวทีนานาชาติเพราะว่าอันนี้มันเหมือนกับว่าอย่างนางงามแฟนนางงามไทยค่ะเขารู้แล้วว่าเราประมาณนี้แต่แฟนนางงามเมืองนอกค่ะเขาไม่ได้รู้ว่า
ครับ
performance เราเป็นยังไงยิ่งเราแต่งตั้งไปด้วยค่ะเขาอาจจะไม่ได้ติดตามแกรนหรือติดตามพี่ไนท์มาก่อนอะไรเงี้ยค่ะเชียวมองว่าเนี่ยพอเราไปอยู่ตรงนั้นเราก็ต้องทำ
อืม
performance ใหม่ให้เขาเห็นแล้วก็พิสูจน์ตัวเองกับชาวโลกด้วยค่ะ
พอโดนแต่งตั้งแล้วแต่ละคนเหมือนมีคิวงานกันอยู่แล้วอย่างตัวไนท์เองบินด้วยมิเชลทำธุรกิจด้วยตอนนี้ยังไงครับเอาตัวมิเชลก่อนเคลียร์งานได้ไหมครับ
ค่ะ เอาตรงๆเลยใช่ไหมคะ
เออ
ตรงๆเลยก็คือ จริงๆก็ค่อนข้างฉุกละหุกแล้วก็อย่างที่เชลบอกค่ะว่าการเป็นนางงามมันมีเบื้องลึกเบื้องหลังกว่านั้นบางทีคือมันขึ้นอยู่กับความพร้อมมันไม่ใช่ความพร้อมเรื่องความสวยงามอย่างเดียวนะคะมันเป็นความพร้อมหลังบ้านเราด้วยทีนี้ค่ะสิ่งที่เชลทำได้คืออย่างธุรกิจอะก็โชคดีที่หุ้นส่วนเข้าใจแล้วก็ที่ร้านเนี่ยก็ฝากร้านที่ไทยด้วยนะคะร้านคาสซีนะคะไหนๆก็ไหนๆเราก็ฝาก
อืม
เออ
ไปช้อปปิ้งที่ร้านหน่อยนะคะเป็นกำลังใจให้เชลตลอด1เดือนที่ไม่อยู่ค่ะ
ครับ
แล้ว
ไหน
ค่ะ
คุณไนท์ล่ะครับ
ล่ะคะ
อย่างไนท์เองก็
พักบินยังไง
ทักหาแผนกลูกเรือก่อนเลยครับต้องขอบคุณแอร์เอเชียนะครับที่ให้โอกาสตลอดไม่ว่าไนท์จะไปประกวดเวทีไหนก็คือ support วันหยุดให้เลยเต็มที่ครับก็คือรู้สึกว่าพอเราส่งเมลแล้วเราได้รับเมลตอบมาว่า
อุ้ย ค่ะ
congratulations
ค่ะ
we proud of you เลยเรารู้สึกแบบมันดีใจมากครับ
โอ้
แล้วหลังจากนั้นก็เรื่องวีซ่าเรื่องชุดเรื่องทุกอย่างเนาะที่เราจะต้องเตรียมตัวคือมันค่อนข้างแบบกดดันเรื่องเวลานิดนึงครับแต่เชื่อว่าเราจะค่อยๆคิดแล้วก็วางแผนทำออกมาได้ดีแน่นอนครับ
ค่ะ อืมใช่ค่ะใช่
แต่
ค่ะ
ครั้งนี้มิเชลบอกว่าหวังมงเลย
ไนท์บอกว่า
ค่ะ
หวังสร้างประวัติศาสตร์อีกครั้งหนึ่งให้เมืองไทย
ก็อยากคว้ามงสองเหมือนกันค่ะ
ความพร้อมเราตอนนี้พอเป็นฉุกละหุกทุกอย่าง
ค่ะ จริงๆอะค่ะความพร้อมมาเชลมองว่ามันเป็นใจที่อยู่หน้างานด้วยนะคะส่วนหนึ่งคือความพร้อมเนี่ยมันจะเป็นเรื่องของชุดเสื้อผ้าหน้าผมแล้วก็ลุคที่เราวางไปแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นอะเชลมองว่าเราไปอยู่ตรงนั้นอะหน้างานสำคัญที่สุดค่ะว่าเราจะไปเจอกับอะไรเราจะ
อืม
handle หรือว่า manage กับหน้างานได้ยังไงบ้างค่ะอืม
แสดงว่าไอ้ที่เราบอกว่าเมื่อกี้หวังมง
ค่ะ
แบบไม่เบื่อใจเลยใช่ไหมคะ
<laughs> จริงๆต้องบอกว่ามันเราประกวดนะคะเราก็อยากชนะอยู่แล้วค่ะแต่สิ่งสำคัญกว่านั้นคือประสบการณ์เพื่อนๆตอนนี้เชลมีเพื่อนประมาณ5ประเทศแล้วนะคะ
ใช่ เอ
ก็พยายาม make friends ไปเรื่อยๆอยู่ค่ะตอนนี้พยายามหาเพื่อนเพราะกลัวไม่มีเพื่อนในกองค่ะ
อ
<laughs> ใช่
แล้วคุณไนท์ล่ะครับความพร้อมเราขนาดไหนครับ
ครับความพร้อมในก็คือต้องว่าตอนนี้เราก็พยายามเรียนเดินพูดอุดรอยรั่วที่เราเคยมีนะครับเอาจริงความพร้อมมันอยู่ที่ใจด้วย
อืม ค่ะ ใช่
พอใจเราพร้อมเราทำทุกอย่างได้ตอนนี้ในพยายามแบบช่วย support ทีมทุกอย่างที่เรามีอะไรเงี้ยครับอย่าง
ค่ะ
วิดีโอแนะนำตัวเลยพยายามคิดขอคิดทำเองทำสคริปต์เองเนี่ยครับเพื่อให้เขาได้เห็นว่านี่คือสิ่งที่มาจากใจเราจริงๆ
เห็นว่าการประกวดครั้งนี้สำคัญกับไนท์มากถือว่าเป็นของขวัญของคุณ พ่อด้วย
ใช่ครับก็คือเป็นของขวัญวันเกิดให้คุณพ่อด้วยครับรู้สึกว่า ครั้งแรกอ่ะขอวันหยุดเพื่อจะกลับบ้านไปวันเกิดคุณพ่อครับแต่พอมีการประกาศขึ้นมาแล้วมีงานแถลงข่าวก็เลยบอกคุณพ่อคุณพ่อบอกว่าสนับสนุนเต็มที่เชื่อว่าลูกจะทำได้แน่นอนบางทีแบบลูกอาจจะสร้างประวัติศาสตร์ก็ได้ใครจะไปรู้
อ่า ใช่
อยากได้อยากได้ตำแหน่งเหมือนกันไหมครับเพราะว่าอยู่
แล้ว
ใช่ครับ
ที่ไทยเราก็จะได้แค่แต่งตั้งแล้วก็
ใช่ครับ
โลกสำหรับครั้งนี้
จริงๆจริงๆในโดนแต่งตั้งมา 2-3 เวทีแล้วนะครับแสดงว่าผู้ใหญ่เขาน่าจะเห็นศักยภาพหรืออะไรบางอย่างก็รู้สึกว่าเราทำให้เต็มที่แน่นอนครับจริงๆคำว่าแต่งตั้งมันก็มีความกดดันอยู่เล็กๆอยู่แล้ว
ค่ะ
ครับ
ว่าแบบมันไม่ได้ประกวดมาแต่จริงๆมันมีนัยสำคัญอยู่แสดงว่าผู้ใหญ่เห็นถึงความพร้อมบางอย่าง
ค่ะ ค่ะ
ในตัวเราและเชื่อว่าเราจะทำได้และเชื่อว่าพี่ๆก็เชื่อเหมือนกันว่าพวกเราสองคนจะทำได้
เพื่อนๆคอย support กันไหมครับ
โอ้สุดๆครับอย่างเพื่อนๆ
เพื่อนๆเรา
MI Thailand ก็คือถามตลอดว่าอยากให้ช่วยอะไร support ตรงไหน
อืม
นะครับก็เหมือนเพื่อนๆของฝั่งเชลก็คือแบบพอเราเห็นอย่างเงี้ยพอเรามาได้สัมผัสเรารู้สึกว่ามันอบอุ่นมากๆครับเหมือนเราไม่ได้อยู่ตัวคนเดียวอะ
ใช่ ค่ะ ค่ะใช่
ทุกอย่างเรามีทีมเรามีกองเรามีเพื่อนๆที่แบบหันไปทางไหนก็มีคนช่วยตลอด
ค่ะ ใช่ค่ะ
ต้องใช้ตัวช่วยไปบนบานศาลกล่าวที่ไหนไหมคะเสริมกำลังใจ
สายมูกันไหมพวกเราสองคน
มูก็ตอนนี้
อ่า
นิดนึงอะ
ใช่ตอนนี้ต้องเริ่มไล่คิดอยู่เหมือนกันค่ะเพราะว่าลำพังเตรียมชุดยังไม่ทันเลยมูนี่ตอนแรกฝากเบลมูอยู่เหมือนกันค่ะ
ใช่ เราต้องไปมูเองสิ
ใช่เอาแล้วไม่มูเองเหรอ
อันนี้เราให้คะแนนความ
ค่ะ
อาฝาก
พร้อมของเราทั้งคู่กี่เปอร์เซ็นต์ครับตอนนี้
ตอนนี้ต้องบอกว่าด้วยระยะเวลาเนาะถ้าเรื่องอย่างอื่นเราวางไว้ก่อนเราใจเราพร้อม100%แน่นอนค่ะ
อืม ใช่ครับใจ100% แน่นอน
ค่ะ
ครับอ่ะฝากแล้วกัน
ฝากเชียร์ติดตาม
ค่ะที่ไหนเลย
ทั้งสองคน
โอเคครับก็ยังไงก็ฝากติดตามพวกเราสองคนนะครับในมิเชลนะครับ
รู้เยอะค่ะ
Miss and Mr. Supranational Thailand 2025 นะครับพวกเราสองคนจะทำให้เต็มที่และเชื่อว่าจะมีอะไรเซอร์ไพรส์ทุกคนแน่นอนครับอย่างที่ทุกคนเห็นพวกเราก็เซอร์ไพรส์ตั้งแต่ตอนแรก
ค่ะ ใช
ไม่ใช่ทุกคนเซ่อร์ไพรส์เราก็เซอร์ไพรส์เหมือนกัน
ใช่ค่ะงั้นก็ฝากติดตามด้วยนะคะสำหรับการแข่งขันที่โปแลนด์นะคะทุกคน
อืม
final 27 แล้วก็ 28นะคะมิถุนายนนะคะ
ถูกต้องครับ ของเชลจะเป็น 27 ของไนท์จะเป็น
27ค่ะ
28
ค่ะ
จะบินไปพร้อมกันไหมครับหรือว่าต่างคนต่างบิน
ต่างคนต่างบินค่ะ
ของผู้หญิงจะเข้ากองก่อนนะครับ
ใช่
ยังไงก็ฝากเชียร์น้องด้วย
อ่
เดี๋ยว
ใช่ค่ะ
า
วันนั้นพี่จะไปส่งจ้ะ
ขอบคุณค่ะไปก่อนค่ะ
ได้ครับโอเคขอบคุณ
โอเคขอบคุณนะค
ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณค่ะ
ครับ
พี่ๆ
ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากนะครับ
ขอบคุณ
ที่สุด
ขอบคุณครับ
นะคะ
เลยนะลูกตรงกลาง
ขอบคุณครับ
ขอมองกล้องกลางนะเชลนะกล้องนี้นะ
ขอกล้องนี้นะครับไนท์ครับพี่เชลกล้องนี้นะสายตาหน่อยครับเชลครับเชลครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขออนุญาตก่อนนะคะ ตอนนี้ครับ2 คน 1 2 3